ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เทศกาลลอยกระทง คุณภาวิตาไปลอยกระทงที่ไหนคะ
ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะใกล้ๆบ้านนี่เองค่ะทางที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อ๋อ อ๋อค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาจัดงานลอยกระทง
ค่ะ
3 วันด้วยกันเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะ น้องๆหนูๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลศึกษาเนี่ยค่ะเขาก็ได้สวมใส่ชุดไทยสืบสานประเพณีลอยกระทงเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมลอยกระทงที่บริเวณรอบบึงสีฐานค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.อิสรา ก้านจักร คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นำคณะอาจารย์นักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลศึกษา ร่วมกิจกรรมประเพณีลอยกระทงประจำปีการศึกษา 2566 โดยเด็กๆและผู้ปกครองค่ะก็ได้แต่งกายสวมใส่ชุดไทยแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยในการร่วมเดินขบวนวัฒนธรรมจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลศึกษาไปยังบึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝั่งทิศตะวันตกนะคะจากนั้นก็ได้ร่วมกันลอยกระทงอย่างสนุกสนานค่ะแล้วก็ปล่อยปลาค่ะซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็ชื่นมื่นเลยค่ะ
ค่ะโดยกิจกรรมดังกล่าวนะคะจัดขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะและอีสานเนี่ยให้คงอยู่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้วัฒนธรรมและรากเหง้าที่มีมาอย่างยาวนานค่ะปลูกฝังให้เด็กเนี่ยได้เห็นคุณค่ารักษาขนบธรรมเนียมของวัฒนธรรมไทยไว้ด้วยการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติค่ะที่รักษาระบบนิเวศและใส่ใจสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้นะคะก็ยังเปิดพื้นที่ให้ครอบครัวค่ะได้ทำกระทงจากน้ำแข็งก็จะประดับไปด้วยดอกไม้ริมรั้วบ้านเนี่ยแล้วก็ กระชับความสัมพันธ์คุณพ่อคุณแม่และคุณลูกค่ะให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ร่วมสวมใส่ชุดไทยเนี่ยร่วมกันเดินขบวนอีกด้วย